8.3.2 ค่ะ ข้อกำหนดข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องใช้ในการพิจารณาการวางแผนน่ะมีทั้งหมด 10 ข้อค่ะ ข้อ 1 ค่ะ เมื่อเรารับความต้องการมาจากลูกค้าค่ะ เราก็ต้องมาดูสภาพของงานก่อนค่ะ ว่ามันมีความซับซ้อนมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลานานไหมนะคะ ข้อที่ 2 มีขั้นตอนอะไรบ้างที่จะต้องทำหรือว่ากำหนดนะคะ เช่นออกแบบค่ะ ตรวจสอบหรือว่าอนุมัตินะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ต้องมีการตรวจสอบหรือยืนยันผลอะไรบ้าง ข้อที่ 4 ค่ะ ใครเป็นคนรับผิดชอบในแต่ละขั้นตอน เช่น ใครเป็นคนตรวจเช็คทบทวนหรือว่าอนุมัติค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง แล้วก็พอเพียงไหมนะคะ เช่นคน เครื่องไม้ เครื่องมือ เครื่องจักร ข้อที่ 6 ค่ะ จะต้องมีหน่วยงานไหนหรือว่ามีฝ่ายงานไหนที่มีส่วนร่วมในกระบวนการหรือว่ากิจกรรมนั้นๆไหม เช่นฝ่าย QA ฝ่ายผลิต หรือว่าฝ่ายวิศวกรรมเป็นต้น ข้อที่ 7 ค่ะ จะต้องให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในกระบวนการไหนหรือว่ากิจกรรมไหนนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ มีข้อกำหนดหรือว่าเงื่อนไขหรือว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างนะคะ เช่นมาตรฐานความปลอดภัยมอกนะคะ ASTM ค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ ลูกค้าคาดหวังแค่ไหนนะคะ เราก็ต้องควบคุมตามนั้นเพื่อให้ output และก็ input มันสอดคล้องกันค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ ทุกอย่างนะคะต้องมีบันทึกค่ะ เก็บไว้เป็นเอกสารแล้วก็หลักฐานให้ชัดเจนในทุกกระบวนการและก็ทุกขั้นตอนค่ะ